วันนี้เราจะทำ แกงขี้เหล็กนะคะ คนชอบกินกะทิไหม นะสักนิดหน่อยได้เนาะ แต่ว่าพี่ไม่ชอบใส่เยอะกะทิ ไม่ปึ้งปึ้งปึ้งนะ นี่ยออกฟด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 เนี่ย มา อันนี้ก็จะใส่ปลาร้า ตะไคร้จั่ว ปลาร้าที่สับ โอ้ยเนี่ยพี่ต้องให้แม่ไปเอาปลาร้ามาสับปลาร้าโทรไปที่บ้านอีกแล้วเนี่ยฝน อ้าว ครั้งต่อไปฝนใส่ส้มตำไม่ต้องใส่เยอะนะลูกนิดหน่อยไปนิดหน่อยประหยัดกินไปก่อนเด้อ พี่ยังไม่ได้กลับบ้าน ถ้าเอาใส่ส้มตำมันอร่อยมากค่ะท่านผู้ชมค่ะเป็นเครื่องแกงบ้านนอกเราอะ ไปเฮ็ดหน้าบ้านบ่ได้มันฮ้อนคักฮ้อนแน่ แดดคักก็เลยเฮ็ดหม่องนี้ละ อันนี้กระชายใบมะกรูดพริกใส่เข้าไปใส่กระชายเยอะๆ เราจะแกงผักขี้เหล็กใส่ลูกชิ้นปลาแล้วก็ใส่ปลาหมึกนะคะแต่มันเป็นแกงขี้เหล็กค่ะเฮ็ดกินคืออยากกินแบบนี้พี่น้อง แล้วก็เป็นผักพวกอันนี้ก็เป็นผัก ใบชะลดแล้วก็ผักอีเลิศปลาร้ายายณีสูตร เข้มข้น อันนี้ก็ขนมจีนยายณีเอาข้าวทำแท้ๆ 100% ไม่มีแป้งผสมไม่หมักแป้งจ้า ถ้าอยากได้เดี๋ยวเอาลิงก์ไว้ให้นะคะเข้าไปได้เลยค่ะ อยากกินบัวพี่น้อง ฝนถ้ากาแฟหมดแล้วเอามากินได้เด้อ มาฝนไหมนี่มาดูขี้เหล็กเป็นยังไง มาไหนดูดิดูดิ มาทำ อันนี้เนี่ยผักขี้เหล็กนะ <laughs> พี่ใส่แบบนี้นะ เมื่อกี้ ถ้าครั้งต่อไปฝนจะได้ทำให้พี่กิน แต่วันนี้พี่ทำให้ฝนกิน โอเคนะคะ ผักขี้เหล็กเดี๋ยวพี่ไปเอามาจากบ้านแม่ อันนี้คือต้มเสร็จเรียบร้อยแล้ว นะ โอเค ผักขี้เหล็ก ปุ๊บ ทีนี้พี่ก็จะใส่ อันนี้ลูกชิ้นปลา ลูกชิ้นปลาอย่างดีนะจ๊ะฝนจ๋า ไม่ใช่ลูกชิ้นปลาแบบ อันนี้นะ พี่ทำของดีๆให้กินเลย เดี๋ยวปลาหมึกเราก็ใส่กัน ทีนี้ตะไคร้เนี่ย เอาไป นี่ตะไคร้ พี่ให้มันสุกเรียบร้อย เราค่อยดึงมันออก เพราะว่าเวลาเรากิน เราจะได้กินหมดทุกอย่าง ไม่ต้องมีกางตะไคร้ โอเคแล้ว ปลาหมึกผัก โอ้ย ผักอีตู ชะอม โอ้ย มะละ เดี๋ยวพี่กินมะละให้ฝนดู กินไหม คมๆแบบนี้ ไม่กินเหรอ
ไม่ชอบ
จริงอ่ะ โอ้ย อร่อยมาก โอเค อันนี้ก็เป็น จ้วเข้าไปเลย ปลาร้า ยายนี ฝนจะต้องติดใจกินนะ พี่ทำให้กินต้องกินนะ ขนมจีนกับแกงอันเนี้ย กินผักเยอะ แล้วก็รอใส่กะทินิดหน่อย ใส่ผักอันนี้เข้าไป ปลาหมึกเสร็จสับกินกันนะคะ โอเค จะเอาไว้ข้างในเลยลูก ปลาหมึกใส่เข้าไปหน่อย โอ้ยกะทิ น่าเจียบก็ โอ้ย หวานผักหวานเนี่ย โอ้ยหอมแท้หอมคักหอมแน่ อู้ เอาชูรสหนึ่งสักหนึ่งไหมผลไม่ใส่หรอกเนาะ ชูรสไม่ใส่หรอกเนาะ อีตู่นิดหน่อย ชะอมนิดหน่อย โอเค มันแซ่บอีหลี ต้องเอาออกเวลาเรากินมันจะได้กินได้หมดทุกอย่างนะคง ไปก่อนนะคะคลิปนี้ บ๊ายบายแกงขี้เหล็กบ้านๆง่ายๆสไตล์ยายณีหนูนาสวีเดนแฟนเพจบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บจับจับจุ๊บจุ๊บสวัสดีค่ะ โอ้ แซ่บแซ่บแซ่บ